สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับผม วันนี้จะมาสอนเทคนิคดีๆครับ เป็นการถ่ายภาพให้ดูผอมและดูเท่ครับผม เทคนิคของผมคือ จะให้แบบเนี่ยหันข้างฮะ พยายามหันข้างนะฮะ เพื่อให้ดูเรียวนะครับผม แล้วก็จะพยายามถ่ายเสยขึ้นไปฮะ เพื่อให้ขาเนี่ยดูยาวนะฮะ ยังไงเพื่อนๆลองปรับใช้ดูนะครับผม ได้เอารูปมาฝากกันด้วยนะฮะ ลองชมภาพกันดูนะครับผม ถ้าชื่นชอบยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ